วันนี้พี่หลีจะมาบอกสามเหตุผลค่ะ ว่าทำไมพนักงานประจำถึงจะต้องลงทุนคอนโดปล่อยเช่าค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับพี่หลีเพจ Wealth Property สร้าง Passive Income by พี่หลีค่ะ วันนี้พี่หลีจะมาบอกสามเหตุผลค่ะ ว่าทำไมพนักงานประจำถึงจะต้องลงทุนคอนโดปล่อยเช่าค่ะ เหตุผลหลักแรกเลยนะคะ คือพนักงานประจำไม่มีเวลาค่ะ เพราะเวลาของคุณนะคะถูกจำกัดไปด้วยงานประจำค่ะ อย่างน้อยนะคะ มันมากกว่า แปด ชั่วโมงอยู่แล้วค่ะ อย่างน้อยๆ คุณต้องไป สิบถึงสิบสอง ชั่วโมงที่คุณอยู่กับงานประจำ เพราะฉะนั้นตัวนี้ค่ะ มันทำให้คุณไม่สามารถที่จะไปลงทุนทำธุรกิจอะไรได้เลย เหตุผลที่สองคืออะไรรู้ไหมคะ เหตุผลที่สองคือพนักงานประจำไม่มีเงินทุนค่ะ ที่จะไปต่อยอดธุรกิจของตัวเองในฝันของตัวเอง ตรงนี้ก็ทำให้พนักงานประจำไม่มีเวลาที่จะไปศึกษาหาความรู้ในการลงทุนของตัวเองที่เพิ่มกระแสเงินสดให้กับคุณได้ เหตุผลที่สามคืออะไรรู้ไหมคะ เมื่อคุณลงทุนอะไรไปแล้วก็ตามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้านกาแฟหรือการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ หรือการขายเสื้อผ้าต่างๆนะคะ คุณจะต้องออกแรงตัวเองลงมือทำถูกไหมคะ แต่วันนี้คุณไม่มีค่ะ ไม่ไม่มีเวลาแล้วก็ไม่มีเงินทุนแล้วก็ไม่มีแรงค่ะ เพราะไม่มีแรงแรงของคุณไปอยู่ที่งานประจำทั้งหมดถูกไหมคะ วันนี้ค่ะทำไมถึงจะต้องลงทุนคอนโดปล่อยเช่า เพราะว่าการลงทุนคอนโดปล่อยเช่ากับพี่หลีนะคะ พี่หลีทำอะไรให้บ้างคะ พี่หลีเลือกทรัพย์ให้คุณค่ะ ตรงนี้คุณไม่ต้องเสียเวลาออกไปเลือกทรัพย์ค่ะ ให้มันติดดอยค่ะ ทรัพย์ที่ดีพี่หลีเลือกตามหลัก สี่ อี ที่เป็นทำเลทองค่ะ ไม่ใช่ว่าทรัพย์ราคาต่ำแล้วจะดีเสมอไป เพราะการที่เราตกหลุมพรางทรัพย์ที่มีราคาต่ำมันก็ติดดอยกันเยอะ หรือทรัพย์ที่ราคาสูงเกินก็ไม่ใช่ว่ามันจะปล่อยเช่าได้ เพราะฉะนั้นเราต้องรู้ที่ดีที่สุดคือทรัพย์ที่มันตรงกับหลัก สี่ อี ของเราและสามารถทำกำไรแต่ซื้อให้กับคุณได้ค่ะ ตรงนี้ค่ะพี่หลีมีบริการตรงนี้ให้กับคุณ สอง ไม่มีเวลาอะไรด้วยคะ ไม่มีเวลาที่จะดูแลผู้เช่าของตัวเอง ไม่มีเวลาที่จะออกไปหาผู้เช่า และไม่มีเวลาที่จะมาแต่งห้องหรือจัดห้องหรืออะไรอย่างเงี้ยซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าถูกไหมคะ ตรงนี้พี่หลีมีบริการเสริมตรงนี้ให้ทั้งดูแลผู้เช่าให้ตลอดอายุการถือครอง และมีทีมผู้เชี่ยวชาญที่ตกแต่งห้องให้ ถูกใจผู้เช่าและสามารถปล่อยเช่าได้อย่างต่อเนื่องค่ะ ตรงนี้ค่ะคุณสามารถสร้างรายได้ตรงนี้ได้เพียงแค่คุณใช้เครดิตของคุณให้เกิดประโยชน์ คือเจ้าสลิปเงินเดือนตัวนี้ค่ะ ที่สามารถที่จะให้คุณเป็นเจ้าของทรัพย์สินคอนโดปล่อยเช่า โดยที่คุณมีกำไรตั้งแต่ซื้อหกหลักขึ้นไปนะคะ และ มีผู้เช่านะคะ ช่วยคุณผ่อนคอนโดให้อีกทางหนึ่ง สุดท้ายคุณสามารถออมอสังหาริมทรัพย์จากคอนโดปล่อยเช่าตัวนี้ได้อีก หก หลักนะคะ ตรงนี้ค่ะเป็นกำไรสามเด้งที่พวกคุณจะได้รับ ถ้าคุณอยากมีเงินหลักแสนหรือหลักล้านนะคะ ตรงนี้สามารถเป็นเงินออมและเงินเก็บให้กับคุณได้ค่ะ เพราะฉะนั้นพี่หลีขอพนักงานประจำที่มีคุณสมบัติเงินเดือน ห้าหมื่น บาทขึ้นไป เครดิตดีนะคะ ทักเข้ามาปรึกษาพี่หลีค่ะ และคุณจะรู้ว่ากระดานการเงินของคุณเปลี่ยนไปอย่างไร และคุณสามารถที่จะมีเงินเก็บมีเงินออมตอนเกษียณหรือก่อนเกษียณได้อย่างไร ทักเข้ามาปรึกษาพี่หลีได้ค่ะ เพราะพี่หลีดูแลนักลงทุนมามากมายแล้วค่ะ แล้วเขาก็เปลี่ยนชีวิตกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ